นี่นะคะ เรากำลังจะมาเก็บถั่ว ลันเตาของเรานะคะ โห องุ่นป่าของเรา ที่เราชำมาไว้อะโตแล้วนะคะนี่ โตแล้วเดี๋ยวเราต้องไปปลูกนะคะนี่ พริกของเราโอ้โห เยอะเลย แตงก็เริ่มเป็นแบบ ปลายเถาแล้วนะคะ นี่ ตรงนี้ก็มีเนาะ ตรงนี้ก็มีถั่วลันเตาเดี๋ยวเราต้องมาเก็บละ นี่ฝัก เป้งมากเลยนะคะนี่ เราจะเก็บกันนะคะ มะเขือเทศที่แบบ ป่วยๆของเราก็เริ่มสุกแล้วเนาะ มะเขือเทศก็เริ่มสุกแล้วนี่ โอ้แตงกวาก็แบบ อลังการงานสร้างใหญ่โตมากเลยอ่ะกินไม่ทันค่ะกินไม่ทันจริงๆเนาะคือน้องเขาแบบ เรามี4กระบะ5กระบะดูสิคะแตงเราอ่ะเป็นปลายเถาแล้วนะคะ ขึ้นไปบนสุดเลยนะ โน่น มะเขือเทศสีเหลืองของเรานี่สุกแล้ว เดี๋ยวเราจะเก็บไปนิดนึงนะคะ นี่นะคะนี่ ถั่วลันเตาของเราแก่ได้ที่แล้วเนาะ เราก็จะเก็บกันเลยนะคะ นี่นะคะถั่วลันเตาของเราเนาะ นี่เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะ ฝักเขาคือแก่ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเก็บน้องเขานะคะเราจะกินลันเตานี่เราจะกินแค่เมล็ดเขานะคะนี่ เมล็ดเขาจะแบบนี้เลยเนาะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นเมล็ดของเขานะคะนี่ เขาจะเป็นเมล็ดโตมากนี่ เวลาแกะออกมาเราก็จะไปทำอาหารนะคะ หมุน หมุนต้องหมุนอย่างเดียว นะคะเพราะว่าเรามีมือเดียว <laughs> นี่หนักมากเลยค่ะ โอ้จริงๆมันเป็นแตงกวาที่ทำเอาไว้ทำพิคเคิลนะคะเอาไว้ดองเนาะแต่เราไม่มีเวลาแล้วก็ มันเยอะมากนะคะดองแล้วก็ยังเหลืออีกเยอะเราก็เลยต้องกินกันสดนะคะแต่เปลือกเขาจะหนาเนาะ อีกตัวหนึ่งจะเป็น แตงกวาที่เป็น พันธุ์ นี่นะคะนี่อันนี้จะเป็น เปลือกบางแล้วก็เนื้อกรอบกว่านะคะ นี่นะคะ ตรงนี้เป็น หัว คล้ายๆกับหัวแครอทขาวนะคะนี่ นะคะ เขาจะมีความหอมคล้ายๆกับซาลารี่นะคะ นี่ แต่ว่า เขาจะมีหัวคล้ายๆแครอทนะคะ นี่นะคะ นี่คือดงฟักทองของเรา3ต้นนะคะดงใหญ่มากเลยเนาะ แต่ประเด็นคือเราจะมาเก็บน้อง ถั่วลันเตานี่นะคะ นี่ถั่วลันเตานี่เป็นพันธุ์ที่เอาไว้กินเมล็ดนะคะ เมล็ดเขาจะโตมากเลยเนาะ นี่ เดี๋ยวเราจะเก็บกันเลยนะคะ นี่ถั่วสีแดงของเรา ถั่วแดงของเรา ถั่วแดงของเรามาแล้ว นี่ค่ะ โอ้โห น้องสวยมาก เราจะรอให้ฝักเขาแก่แล้วก็เราจะเก็บเม็ดเขาไปกินนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วตอนเขาอ่อนเนี่ย ก็เอาไปตำถั่วได้นะ ทำสลัดอะไรได้ก็อร่อยมากหวานมากนะคะ ลองแล้ว เราลองกินไปแล้วนะคะนี่ ถั่วม่วงของเรา นี่เป็นถั่วแคระม่วง นี่นะคะ มันจะมีสีม่วงนะคะ สีม่วง สีเหลือง แล้วก็สีเขียว เรามีถั่วอยู่ตอนนี้4สายพันธุ์นะคะนี่ เราจะมาแกะ ตัว ถั่วลันเตานะคะ ถั่วลันเตาของเราเป็นพันธุ์แบบ
Je, Sirinko,
อาโน
vy to tady máte takhle
อาโน
udělaný. To je prýma, vy.
Jsem ujela. Prima.
Prýma. Když tady máte takovouhle terasu.
Podívej se. No.
Máte tady terasu.
No, hele, krásný.
Ukaž.
Podívej se. Sladký. A sladký. สวยมาก เม็ดใหญ่มากเลยนะฮะ นี่ เราจะไปทำซุปนะคะ นี่ นี่เราจะไปต้มนะคะ แล้วเราทำซุปนะคะ นี่ สวยมาก มันยังมีความแบบฟรุ้งฟริ้งนะคะ มีสีชมพูเข้มเนาะ นี่เป็นชมพูเข้มนะ แล้วก็มีสีชมพูอ่อนหวาน หวานหวาน มิกกี้ มิกกี้เปิด มิกกี้